สวัสดีค่ะ ดิฉันนางบุญเพ็งหลอดเหลา อายุ สี่สิบเจ็ด ปี อยู่บ้านเลขที่ หนึ่งสองห้า หมู่ สิบเอ็ด ตำบลเดือดศรีคันชัย อำเภอวานรนิวาส จังหวัดสกลนคร จบการศึกษาชั้นปริญญาตรี คณะรัฐประศาสนศาสตร์ จากมหาวิทยาลัยสุโขทัยธรรมาธิราช ปัจจุบันดำรงตำแหน่ง ประธานสตรีตำบลเดือดศรีคันชัย แพทย์ประจำตำบล อสมระดับหมู่บ้าน ทีมปฏิบัติงาน ขจัดความยากจนระดับตำบล และพี่เลี้ยงระดับหมู่บ้าน แรกเริ่ม ดิฉันได้เข้าร่วมรับมอบนโยบายจากการประชุมของกระทรวงมหาดไทย ในแนวทางการขจัดปัญหาความยากจน และพัฒนาคนทุกช่วงวัยอย่างยั่งยืน ต่อมาได้ได้รับการแต่งตั้ง ให้เป็นทีมปฏิบัติการระดับตำบล และทีมพี่เลี้ยงระดับหมู่บ้าน และได้เข้าร่วมประชุม รับมอบแนวทางการดำเนินงาน และครัวเรือนเป้าหมาย ตำบลเดือดศรีคันชัย จำนวน เก้าสิบหก ครัวเรือน แยกออกเป็น ห้า มิติดังนี้ หนึ่ง ด้านสุขภาพ จำนวน หก ครัวเรือน สอง ด้านความเป็นอยู่ หนึ่ง ครัวเรือน สาม ด้านการศึกษา ห้าสิบเจ็ด ครัวเรือน สี่ ด้านรายได้ สามสิบ ครัวเรือน ห้า ด้านการเข้าถึงบริการของภาครัฐ หนึ่ง ครัวเรือนเมื่อได้รับทราบปัญหา ดิฉันพร้อมกับทีมงานได้ลงพื้นที่ วิเคราะห์ปัญหาสภาพความเป็นอยู่ และหาแนวทางการแก้ไขตามหลักสี่ทอ ทัศนคติ ทักษะ ทรัพยากร และทางออก ต่อไปก็นำข้อมูลที่ได้เข้าร่วมประชุมเพื่อจัดทำกิจกรรม โครงการ และบูรณาการกับหน่วยงานทุกภาคส่วนในการแก้ไขปัญหา ถ้าปัญหาใดที่ทีมปฏิบัติการแก้ไขปัญหาได้ก็ดำเนินการแก้ไขเลย และในส่วนที่ยังแก้ไขปัญหาไม่ได้ เราจะนำเข้าที่ประชุมระดับอำเภอ และหาแนวทางแก้ไขต่อไป ขอยกตัวอย่างเคส มิติด้านความเป็นอยู่ ดิฉันรู้สึกภูมิใจที่ได้เป็นส่วนหนึ่งในการแก้ไขปัญหาทำให้ชีวิตความเป็นอยู่ของเขาดีขึ้น ก็คือเคสนายพัศกรใจวัน อยู่บ้านเลขที่ ห้าสิบสอง หมู่ สิบเอ็ด ตำบลเดือดศรีคันชัย ตกเกณฑ์มิติด้านความเป็นอยู่ พอเราลงสำรวจข้อมูล พบว่าบ้านเรือนมีสภาพทรุดโทรม บ้านไม้เก่า ปลวกขึ้น หลังคาก็รั่ว ที่สำคัญบ้านหลังนี้มีเด็กเล็กอาศัยอยู่ อายุไม่ถึงหนึ่งขวบ และครอบครัวก็มีรายได้น้อยไม่เพียงพอกับรายจ่าย จึงได้นำเสนอเข้าที่ประชุมระดับอำเภอ และได้รับงบประมาณการช่วยเหลือจากเหล่ากาชาดจังหวัดสกลนครจำนวน หนึ่งหมื่น บาท และได้ระดมเงินรับบริจาคทุกภาคส่วน ในด้านบทบาทสตรี ในการแก้ไขขจัดปัญหาความยากจน ดิฉันได้จัดทำโครงการสตรีแบ่งปันรักปลูกผักกินเอง ร่วมกับสตรีตำบลศรีวิชัย ได้จัดทำโครงและคัดเลือกกลุ่มเป้าหมาย จากสตรีที่อยู่ในครัวเรือนที่ตกเกณฑ์ ที พี แมป ก่อน โดยมีวัตถุประสงค์เพื่อลดรายจ่ายในครัวเรือน นอกจากนั้นยังสำรวจสตรีในครัวเรือนเป้าหมาย ทุกครัวเรือนที่ยังไม่เป็นสมาชิก กองทุนพัฒนาบทบาทสตรี ให้สมัครเข้าเป็นสมาชิกกองทุนเพื่อขอรับการสนับสนุนในการประกอบอาชีพ ดิฉันรู้สึกภูมิใจที่ได้เป็นส่วนหนึ่งในการแก้ไขขจัดปัญหาความยากจน และเพื่อชีวิตความเป็นอยู่พี่น้องประชาชนที่ดีขึ้น ขอบคุณค่ะ